ทุกท่านที่สร้างตัวแทนใหม่ในไตรมาสนี้ มีตัวแทนใหม่ที่ถูกสร้างโดยท่านหนึ่งโค้ด แล้วตัวแทนท่านนี้ขายจำนวนรายได้หนึ่งรายนะครับ หรือถ้าเป็น worksite ก็เป็นสามรายเนี่ยจะได้รับเสื้อยืดหนึ่งตัวนะครับ ทุกคนจะมีสิทธิ์ได้คนละหนึ่งตัวครับเที่ยวนี้ออกธีมเป็นเสื้อสี่ภาค เห็นนะครับ Recruiter นี่ก็ใช้สำหรับพวกกรุงเทพกลางออกตกครับ Recruit เจ้าก็เหนือครับ ถ้าใครเห็น Recruit เหลาก็จะรู้ว่าใต้นะครับ Recruiter ก็เป็นอีสานครับ เพราะฉะนั้นก็จะถือเป็นธีมของเสื้อสี่ภาคนะครับ อันนี้สำหรับทุกคนที่เป็นนักสร้างนะครับ ถ้าทำได้ตามนี้ก็จะได้รับเสื้อ Recruit ของเรานะครับ ถัดไปมาดูรายละเอียดในการสร้างเลยครับ ซ้ายมือไตรมาสที่สามนี้ถ้าเกิดใครสร้าง new code ได้สองโค้ดในไตรมาสนี้ จะรับเงินรางวัล สี่พัน บาทครับ หรือตกเฉลี่ยคนละโค้ดละ สองพัน บาท เกิดทำได้สามโค้ดหรือสี่โค้ดนะครับ ในสามเดือนนี้นะ ท่านจะได้ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดท่านทำได้มากกว่าห้าโค้ดหรือตั้งแต่ห้าโค้ดเป็นต้นไปเนี่ย ท่านจะได้เงินรางวัล สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวแทนใหม่เนี่ยที่เราสร้างเนี่ยจะต้องมีงานอนุมัติ หนึ่งหมื่น บาท ในเดือนถัดไปจากเดือนที่ออกโค้ดเดือนออกโค้ดนับศูนย์ครับ เดือนถัดไปต้องภายในหนึ่งเดือนนั้นจะต้องมีเบี้ยขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทอนุมัติครับ รับรางวัลสูงสุดที่ สองหมื่น บาท ถ้าท่านสร้าง เอฟ เอ Standard หนึ่งคนนะครับ ท่านจะได้ท่านแรกหนึ่งคนเนี่ยท่านจะได้ ห้าพัน บาท แต่ว่าถ้าท่านสร้างสองคน เอฟ เอ Standard ทั้งคู่นะครับ ท่านจะได้ สองหมื่น บาท หรือเฉลี่ยคือรหัสละ หนึ่งหมื่น แต่เราไม่ได้อั้นแค่สองครับ ถ้าท่านมี เอฟ เอ Standard สาม รหัสที่สามก็ได้อีกหมื่นหนึ่ง ถ้าสี่รหัสที่สี่ก็ได้อีกหมื่นหนึ่งครับ ไปเรื่อยๆ ไม่อั้นนะครับ เช่นเดียวกันกับ เอฟ เอ Prime ครับ เอฟ เอ Prime ถ้าสร้าง เอฟ เอ Prime ท่านแรกท่านรับไปเลย หนึ่งหมื่น แต่ถ้าเกิดท่านสร้าง เอฟ เอ Prime สองท่าน รางวัลจะขึ้นไปที่ หกหมื่น หรือเฉลี่ยต่อรหัสคือ สามหมื่น บาท เช่นเดียวกัน สร้างรหัสที่สองได้ หกหมื่น พอสร้างรหัสที่สามก็ได้อีก สามหมื่น ครับ ก็คือรหัสละ สามหมื่น ไปเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ก็เปิดเพดานไปตลอดเหมือนกัน แต่ เอฟ เอ จะอยู่ในกฎกติกาครับ คือจะต้องมี เอฟ เอ ซี สะสมรวมกันใน หก เดือนเนี่ยให้ได้ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้ allowance นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะดูแผนรับรองได้ไปจนถึง หก เดือนนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกียรติยศสำหรับ เอฟ เอ Prime เสื้อเกียรติยศสำหรับ เอฟ เอ Standard ดักกติกาเดิมเลยนะครับ แล้วก็ iPad เรายังสนับสนุนเหมือนเดิมครับ เหมือนทุกๆคิวครับ แล้วก็การสนับสนุนการสอบเราก็ยังให้ ตามจริงไม่เกิน สองพันห้าร้อยสี่สิบ บาทในการสอบไม่ว่าจะเป็น ที ไอ ไอ หรือ ที แอล เอ เอ นะครับเรายังให้ ตามกติกาเดิมเลย ซี เอ บี ห้า ล้านที่บอกว่าในเดือนมิถุนา จะจบด้วยกฎเก่าเราเริ่มใหม่นะครับ ซี เอ บี ยังมีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ คนที่จะได้ ซี เอ บี ห้า ล้านต้องเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที ติดต่อกันห้าปี แต่รอบนี้เป็น เอ็ม ดี อาร์ ที ไม่ว่าท่านจะติดหรือเบี้ยหรือ เอฟ ไอ ซี ได้หมด แต่ถ้าท่านติดเบี้ย ท่านต้องมี เอฟ ไอ ซี ขั้นต่ำ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะครับเพราะฉะนั้น ซี เอ บี ยังมีเหมือนเดิมครับสามารถเดินหน้าต่อได้เลย เช่นเดียวกัน ในเดือน จนถึงเดือนธันวานักสร้างถ้าใครสร้าง เอฟ เอ ได้สามท่านตามกติกาเดิมเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็น ซี เอ บี หนึ่งท่านเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที สองท่านได้ ท่านก็จะได้รับเงินรางวัลผู้สร้างเนี่ยหนึ่งล้านบาทยังมีอยู่ครับจนถึงสิ้นธันวาคม Worksite Summit ที่เกาหลี แต่รอบนี้ จะเพิ่มเติมตรงที่ Early Bird นิดหนึ่งว่า เราขยับว่า อย่างกติกาง่ายๆคือ step ที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมีหกสิบรายกรมธรรม์เนี่ย ใน หนึ่งปีแต่ถ้าเกิดถึงเก้าเดือนเนี่ยแล้วคุณมีสี่สิบห้ากรมธรรม์เนี่ย คุณก็ได้สิทธิ์นั้นเหมือนกัน นะครับติดตามรายละเอียดต่างๆจริงเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าเป็น Early Bird ให้เก้าเดือน ลูกค้าที่เป็น Life in Group เนี่ยนะครับ จะต้องมีการขายกับลูกค้าประกันกลุ่ม นะครับที่เป็นกรมธรรม์ในปีนี้ และถ้าเกิดเขามีเบี้ยประกันอนุมัติ ที่ที่เป็น Life in Group เนี่ยขั้นต่ำ สองหมื่น บาทเนี่ยแล้วเขาแนบไม่ว่าจะสุขภาพหรือ โรคร้ายแรงเนี่ยเขาจะได้เงินโบนัส on top เข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอฟ ไอ ซี แต่กลับกันถ้า สองหมื่น นั้นแนบทั้งสุขภาพ แล้วก็โรคร้ายแรง ท่านจะได้ on top เมื่อกี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นช่วยกัน เข้าไปเปิดตลาด ลูกค้ารายเดี่ยวในรายกลุ่มที่เราเป็นสมาชิกนะครับเพื่อที่จะพยายามขายจำนวนรายเข้ามาให้มากขึ้นครับการแข่งขันสนับสนุนเพื่อเพื่อสะสม นะครับเขาเรียกว่าเป็นอะไรดีอ่ะเป็น เป็น เป็นแพ็คแพ็คสำหรับคอลเลกชันต่างๆเนี่ยสำหรับ Flexi ใครขาย Flexi Pack เนี่ย เขาจะมีของสะสมที่เป็นของตัว convention ที่ ฮังการีนะครับโดยเป็นการสะสมของไม่ว่าจะเป็น ตอนนี้เดือนสัปดาห์ไตรมาสที่แล้วเนี่ยเป็นร่มที่มีสัญลักษณ์ฮังการีนะครับ แต่ไตรมาสที่สามนี้เนี่ยเป็นกระบอกน้ำเก็บความร้อนเอ้ยเก็บความเย็นนะ ที่มีสัญลักษณ์ฮังการีเหมือนกันเป็นการสะสมครับคอลเลกชันต่างๆ ซี เอส Champion Club นะครับก็คือเที่ยวนี้เป็นที่ดานังนะครับยังมียาวจนถึงสิ้นปี